ทุกคนจะรังเกียจดาไหม ถ้าดาบอกว่าดาคือลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย ดาไม่รู้นะว่าทุกคนน่ะมีอคติมาจากข่าวไหน หรือใครเล่าต่อกันมา แต่สำหรับตัวดาชีวิตดีขึ้นทั้งนิสัย การงาน การเงิน การพัฒนาตัวเอง ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดในทุกๆด้านและทุกๆวัน วัดพระธรรมกายทำให้ดาเป็นเด็กที่กตัญญูขึ้น ทำให้ดาเป็นคนที่ใจเย็น ทำให้ดาได้ฝึกสมาธิ มีสติอยู่กับปัจจุบัน และในที่สุดตอนนี้ ดาก็มีความฝันความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ ที่อยากจะช่วยเพื่อนมนุษย์พ้นทุกข์พบสุขเห็นธรรม วันนี้ดาเลยจัด meeting พาพี่ๆสาธุชน ที่ไม่เคยมาวัดพระธรรมกายเลย มาร่วมกิจกรรมบูชาข้าวพระ ทุกคนที่ได้มาสัมผัสจริงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วัดพระธรรมกายนั่งสมาธิได้สงบมากสำหรับบางคนเนี่ยเป็นวินาทีที่สงบที่สุดในชีวิตเลยแหละ ใครอยากมาสัมผัสด้วยกันทักหน้าโปรไฟล์ TikTok